สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็มาอยู่ผมผกาจากช่อง Free day นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็จะไปแคมป์ใน น้ำผาอีกแล้วนะครับทุกคน เพราะผมจะไปดูว่าน้ำสายไหมน้ำห้วยสายไหมครับ ก็ดูท่าทางและน้ำห้วยก็สายนะครับทุกคน น้ำห้วยเส้นเล็กนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วนะครับทุกคนว่าเย็นนี้จะมีอะไรกินบ้างนะครับทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เจอกับมันนะครับ ซึ่งอยู่ในป่านะครับว่าจะมี มันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โยเบโด ผมก็ได้พบมีดพี่หนุ่มมานะครับทุกคน ให้ดูมา ดูนะครับ มันยังไม่มีนะครับ ถ้าเราดึงแบบนี้ถ้ามีมันแล้วมันจะ เจอนะครับทุกคน ก็ไม่มีเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันนะครับ ทุกคนอดกินเลยนะครับทุกคน ไม่มีเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับทุกคน โอ้ยผัก ไผ่หนามนะครับทุกคน โอ้ ลมมาสักแรงเลยนะครับทุกคน ผมก็ได้มาถึง เส้นห้วยอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะครับเส้นห้วย มีแต่ไม้ไผ่นะครับทุกคน นี่ก็คือบอนนะครับ รถไปดีกว่าว่าแฮมแฮม ทุกคนปลาตัวเล็กเยอะนะครับทุกคน นี่นี่นี่ ปลาตัวเล็ก ฟ้าก็ครึ้มเลยนะครับทุกคน หน้าเย็นนี้ฝนน่าจะตกนะครับทุกคน ผมก็ได้มาถึงหน้าผาแล้วนะครับทุกคน ผม ผมก็ต้องรีบนะครับทุกคน ใกล้ใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคน ผมตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะต้องรีบนะครับลมมาก็แรงแล้วก็ฟ้าก็ครึ้มด้วยนะครับทุกคน ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมันเริ่มกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็จะมาก่อไฟแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้หาฟืนเสร็จเรียบร้อยเต็มที่นะครับทุกคนมาก่อไฟกันเลย อืมลมมาเฉยเลย อืมไอ้ลม ผมก็ได้ก่อไฟติดแล้วนะครับทุกคนผมก็ ยังไม่หุงข้าวก่อนนะครับผมจะกางไฟชี้และพยางก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะ ผมว่าจะมาหุงข้าวแล้วนะครับทุกคน ฝนก็ตกปล่อยๆแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวข้าวผมไม่สุกอีก ฝนตกเลย ใช่ไหม ฝั่งนี้นี่ ยัง นี่แหละนะครับข้าวผมนะครับโอ้ย ผมก็ได้อบก็ ไข่สองลงนะครับ อบไว้ในข้างในข้าวนะครับตัว แล้วมันจะสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ได้หุงข้าวสุกแล้วนะครับก็มีเมนูก็เมนูง่ายๆนะครับทุกคน เอ่อปลากระป๋องใส่ใส่ไปด้วยหอมแดงนะครับทุกคน ก็ไข่ก็ผมก็อบไว้ในข้าวนะครับ อืม ใส่ลงไปด้วยปลากระป๋องนะครับทุกคน อืมเมนูง่ายๆครับทุกคนเย็นนี้ อืม เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันเลยนะครับทุกคน มา อืมวางตรงนี้เลย นี่ข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับ กับข้าวเราก็จะมี เอ่อปลากระป๋องสาย เอ่อหอมแดงนะครับทุกคน ปลาลายที่ไม่มีหัวก็เขาก็เรียกกันว่าปลากระป๋องนะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับไข่ไข่ของผมสองลูกนะครับนี่ แน่แน่ เดี๋ยวเราจะมา ทานกันนะครับทำกับข้าวน้ำตวน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันเลยนะครับทุกคน ไปมา อืมอร่อยเลย อืมครับ ครับ ผมก็ได้กินข้าวเสร็จก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็จะนัก จะนอนพักผ่อนแล้วก็ น่าจะเดินกลับบ้านแล้วนะครับทุกคนผมก็ไม่กล้านอนคนเดียวนะครับทุกคน ท้องอิ่มเลย ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ส่งกระเป๋ามาให้ผมนะครับนี่นะครับ นี่ Smoke Week หรือ Smoke King นะครับทัวร์ No Love นะครับกระเป๋านะครับก็ ต้องขอบคุณมากๆนะครับทัวร์ก็ ที่ส่งมาให้ผมก็ผมก็ได้ใช้มาแล้วนะครับทุกคนผมก็ใส่ power bank ผมนะครับที่ผมได้ซื้อมานะครับนี่ อ่าอันนี้ <coughs> น่าจะมี สองหมื่นแอมป์นะครับทวน ยี่สิบสี่นะครับทวน ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ผมก็จะเลือก ของแล้วไฟชีและพยังเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ